Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the US, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนเด็กๆนะจำได้เลยอะว่า โอ้ย ประเทศอเมริกาเนี่ยมันคือประเทศในฝันเนาะ เพราะว่าเราได้ยินจากหลายๆคนอะที่เฮ้ยเขามาอยู่อเมริกาแล้วแบบเขาหาเงินได้เยอะ คนรอบๆตัวแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบรู้สึกว่าเขาชื่นชมอะ ชื่นชมคนที่ได้มาอยู่ที่อเมริกา แล้วมันก็มีแต่story ที่มันแบบดีๆ รวย มีโอกาสทางการงาน มีความสุข มีแฟนฝรั่งโน่นนี่นั่น มันก็ทำให้เราในตอนเด็กเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็อยากจะมาอเมริกาเนาะ เราอยากจะได้รับโอกาสนั้นเหมือนกัน แต่พอเราได้มาอยู่ที่อเมริกาแล้วเราจะพบกับความจริงที่ว่าเฮ้ยมันมีคนที่อเมริกาเนี่ยมากมายเลยนะ ที่เขาอยากจะย้ายออกนอกประเทศเขา แล้วประเทศไทยมันก็เป็นประเทศ target ประเทศหนึ่งเลยที่คนอเมริกาเนี่ยอยากย้ายไป วันนี้อยากจะมาคุยกับทุกคนว่าเฮ้ยทำไมอ่ะคนไทยบางคนเนี่ยอยากย้ายมาอเมริกาอย่างตัวเองเนี่ย แล้วก็อีกหลายๆคนที่ตัวเองรู้จักเนี่ยทำไมเขาถึงอยากย้ายมาอยู่ที่อเมริกา แล้วบางคนก็ย้ายมาแล้วชอบ แต่บางคนย้ายมาแล้วไม่ชอบก็มีนะ แล้วก็กลับเมืองไทยไป แต่ว่าทำไมคนอเมริกันเนี่ยเองเนี่ยอยากย้ายออกนอกประเทศ โดยเฉพาะอยากไปประเทศที่อบอุ่นแล้วก็สวยงามแบบประเทศไทย ถ้าใครมี ประสบการณ์ ของเพื่อนหรือว่าตัวเองเกี่ยวกับการย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาทำไมถึงอยากย้ายอะไรที่มันแตกต่างไปเนี่ยก็อยากให้คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วจะได้เป็นความรู้กับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ คือ ใช่แหละตอนเด็กๆอะเราก็รู้สึกชื่นชมประเทศอเมริกาเนาะแล้วเราก็อยากมาแต่ว่าถ้าดูจากตัวเองอะเราอยากมาก็เพราะว่าบ้านเราจนนั่นแหละแล้วเราอะไปทำงานตัวเองเป็นวิศวกรคิดดูดิ ทำงานเป็นวิศวกร เรียนมาตั้งยากตั้งเย็นได้เงินเดือนแค่18,000แต่ว่าเรารู้ว่าพอมาที่อเมริกาเนี่ย เป็นเด็กเสิร์ฟได้เงินเยอะกว่านั้นมากอะแล้วเราสามารถเก็บเงินได้ด้วยอะมันก็ ความจนนั่นแหละก็อยากได้เงินนั่นแหละมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยากย้ายประเทศเนาะเราคิดว่าหลายๆคนน่ะที่รู้สึกว่าอยากมาอเมริกามันก็เป็นเพราะความจนนี่แหละเขาก็อยากมาหาเงินกันเนาะ อันต่อมาคนที่รู้จักหลายๆคนเนี่ย แล้วตัวเองตอนเด็กก็เป็นเหมือนกันเรารู้สึกว่าการมาอเมริกาเนี่ยมันคือการได้ social status แหละมันเป็นการอัปเกรดตัวเองบางทีอ่ะคนที่ เป็นคนจนโตมาในบ้านที่จนอย่างเราบางทีหนึ่งเราไม่มีโอกาสที่เราจะได้งานได้เงินดีๆแต่ว่าอเมริกามันก็ให้โอกาสเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางที อยู่เมืองไทยอ่ะคนดูถูกอ่ะ อาจจะหลายๆคนอาจจะดูถูกคนจน รู้สึกว่าเป็นคนละชนชั้นกัน แต่พอมาได้มาอเมริกาเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามี status อัปเกรดขึ้นมา คนก็จะมองคนที่มาอยู่ที่อเมริกาเปลี่ยนไป คล้ายๆกับว่าถ้าเราเทียบกันเนาะ ก็คล้ายๆแบบมาอเมริกาเทียบกับการถือกระเป๋าหลุยส์วิตตอง พอคนเห็นแล้วก็ เออ เป็นคนมีตังค์เนาะ ก็คือชื่นชมขึ้นมาอัปเกรด เป็นการอัปเกรด status ตัวเองขึ้นมา แต่ว่ากระเป๋านั้นมีเงินหรือไม่มีเงินมันก็อีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่มาที่นี่แล้วประสบความสำเร็จ ฟังสัมภาษณ์ของคนที่เขามาที่อเมริกาจากเมืองจีนเนาะ ที่เขามาโดยผิดกฎหมายที่เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมา พอเขามาแล้วอ่ะมันก็หางานทำไม่ได้ แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่เขาคิด แต่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาจะกลับไปเขาก็ไม่กลับ เพราะเขาอายคนอื่น อายเพื่อน เพราะว่ามาถึงตรงนี้แล้วมันก็ต้องอยู่ให้ได้ อันเนี้ยหลายคนที่รู้จักอะก็เป็น บางทีอาจจะไม่ได้ชอบที่นี่มากอะแต่ว่าที่เนี้ยมันก็ให้ status เหมือนกับว่าเป็นการถือกระเป๋าหลุยส์วิตตองเนาะ เป็นการเชิดหน้าชูตา คนที่อยู่เมืองไทยก็ให้ค่ากับคนที่มาอยู่ที่อเมริกามากขึ้น ดูเหมือนแบบ status มันสูงขึ้น อันเนี้ยก็ต้องบอกตรงๆว่ารู้จักหลายคน ซึ่งเขาก็รู้สึกว่าการมาที่อเมริกาอย่างน้อยเนี่ย ไม่ว่าเขาจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้เขารู้สึกดีละหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือแน่นอนน่ะ การส่งเงินให้ที่บ้านเนี่ย มันเป็นจุดมุ่งหมายหลักของใครหลาย ๆ คนที่ถ้าอยู่เมืองไทยอะ อย่างตัวเองอะแค่จะ support ตัวเองยังจะไม่พอแล้วอะ พอช่วยที่บ้านนี่ไม่เหลือเลยสักบาท คือชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ว่าการมาที่อเมริกาสำหรับหลาย ๆ คนเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่เก็บเงิน บางคนเนี่ยมาทำงานทำงานทำงานอย่างเดียวอะ แล้วก็แชร์บ้านอยู่กับหลาย ๆ คน แล้วก็ประหยัดเพื่อจะเก็บเงินส่งให้ที่บ้าน อันนี้มีเยอะ บอกว่าปี 2022 อะ ผลการสำรวจคือคนที่ออกนอกประเทศจากไทยอะ แล้วมาทำงานเนี่ย 8.3 billion dollars นะที่ส่งกลับเมืองไทย แสดงว่าคนแบบนี้มันมีเยอะเนาะทีนี้เหตุผลที่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึง แล้วก็เป็นส่วนหลักของตัวเองเลยที่ตัวเองคิดว่าเฮ้ยทำไมถึงอยากมาอยู่อเมริกา แล้วก็จากสัมภาษณ์หลาย ๆ คนน่ะเฮ้ยทุกคนก็คิดแบบนี้นะคือมาอเมริกาแล้วได้ freedom แล้วก็เป็นการที่เรา break cultural norms หมายความว่าอย่างตัวเองเนี่ยเราอยู่เมืองไทยเรารู้สึกว่าบางทีมันยังไม่ใช่ตัวตนเราที่แท้จริง เราต้องพยายามปรับเข้ากับสังคมมากจนเกินไปจนมันเสียความเป็นตัวตนไป อย่างตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ย ตัวเองก็พยายามแต่งหน้าทำผม ต้องสวยพยายามมากกลัวถูกล้อ นู่นนี่นั่นต้องทำงานเยอะๆ กลัวว่าจะโดนว่าเป็นคนขี้เกียจ คือรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่พอมาอยู่อเมริกา โดยเฉพาะการย้ายมาอยู่โอเรกอนเนี่ย รู้สึกว่ามันเหมือนถูกที่ถูกทาง เพราะหนึ่ง เฮ้ย มันมีคนแบบเราอยู่เนาะ ที่แบบไม่แต่งหน้า คนที่ไลฟ์สไตล์แบบเดียวกันละกัน แบบว่าชอบธรรมชาติ slow life slow life ไม่ได้แปลว่าขี้เกียจที่นี่ คนที่ slow life ที่นี่มีเยอะอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าเออ อันนี้แหละที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวตนของเรามากมาย ว่าไอ้ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้นะว่าโอเรกอนมันเป็นแบบนี้หรือแบบไหน แต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่เมืองไทยมันต้องพยายามมากเหลือเกินอะจนมันเหนื่อยอะจนทำให้เราอยากไปอยู่ที่อื่น พอมาอยู่ที่อื่นเนี่ย เอาแน่ๆเลยอะก็คือว่าเราอยู่ห่างจากสังคมเดิม มันรู้สึกว่าได้ freedom มากขึ้น เพราะว่ามันไม่มีใครมาจับจ้องเนาะ เราไม่ต้องรู้สึกว่า ล้มแล้วจะมีใครมาสมน้ำหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่ามันอยู่ไกลเหลือเกิน อันเนี้ยมันก็ทำให้ได้ freedom แล้วก็ให้ได้มันมีเบรกตรงเนี้ยอยู่ แล้วหลาย ๆ คนที่มาก็พูดแบบเดียวกันว่าเฮ้ยพอมาแล้วอะคืออเมริกามันใหญ่มากทุกคนมันมีตั้งหลายรัฐอะมันก็ต้องมีสักรัฐหนึ่งอะที่มันเรารู้สึกว่าเราเข้ากับ culture แบบนี้ อย่างตัวเองมาอยู่โอเรกอนเรารู้สึกว่าเออไอ้ culture ของคนโอเรกอนก็คือทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ มันมี freedom ที่มากขึ้น มันมีความเป็นตัวตัวของเรา เราสามารถเป็นตัวของตัวเราได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบอย่างรัฐโอเรกอนเขาก็อาจจะไปอยู่ตรงรัฐอื่นที่เขารู้สึกว่า fit in มากกว่า อเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะมัน diverse มากอะเราสามารถไปหากลุ่มคนที่แบบเหมือนกับเราได้ มันมีโอกาสเยอะไง ซึ่งอันเนี้ยก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยหลาย ๆ คนเนี่ย อยากมาอยู่เพราะว่าหนีความกดดันนั่นแหละ แต่พอมาอยู่แล้วเนี่ย บางคนสามารถหาไอ้ pocket ที่ตัวเอง fit in ได้อะที่สำคัญแล้วรู้สึกว่าเออ มันห่างจากเมืองไทยมาเนี่ย มันไม่ค่อยมีใครมาตัดสินเรา เพราะว่าเราอะไม่ได้รู้จักใครเนาะเรามาอยู่ประเทศอื่นอะที่เราไม่ได้แบบมาอยู่ตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเราไม่มีสังคมที่นี่ตั้งแต่เด็ก คนไม่ได้รู้จักเรา เราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย เพราะมันไม่มีใครมาตัดสินเรา มีคลิปหนึ่งเห็นมีคอมเมนต์นะ ประมาณว่า เอ้ย เราควรจะแต่งหน้าให้ดี กลัวแฟนไม่รักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลัวเหมือนกับว่า เออ ถ้าเราไม่แต่งหน้าแต่งตัวให้ดีคนจะดูถูก อันนั้นก็คือ culture หนึ่งนะ ก็อาจจะเป็น culture ของไทยอะเนาะที่เราต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้ดี กลัวคนดูถูกอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะจริงในสังคมบางอย่าง แต่คือมันไม่ใช่ตัวตนของเราไง แต่อย่างเรามาอยู่ที่เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องแต่งหน้า เราไม่ต้องแต่งตัวก็ไม่ได้มีใครมาตัดสินอะไร ไม่มีใครมา judge เราแบบนั้น เองก็ยังคุยล้อเล่นกับแฟนเลยว่าแบบ เรื่องแต่งหน้าแฟนเขาก็แบบก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รู้สึกว่าต้องแต่งหน้าแบบเขาก็บอกว่าเฮ้ยก็ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องแต่งหน้าทำไมต้องแต่งหน้าแฟนก็บอกไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องแต่งหน้าแล้วแฟนเนี่ย จะไม่ได้ชอบคนที่ ประโคมอะไรเยอะแยะมากไงก็คือเป็นคนที่แบบเดียวกันไงตัวเองก็ถึงว่าแบบ บางทีอะแทนที่เราจะพยายาม fit in เข้าไปในสังคม อย่างหนึ่งอะเราเอาตัวเองออกมาแล้วเราไปหาสังคมอื่นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกสบายใจมากกว่าแต่ทีเนี้ยคนที่อเมริกาที่อยากย้ายไปอยู่เมืองไทยเขาก็เหมือนกันเลยบางทีมันสลับกันเนาะเขาโตมาจากที่นี่เขาก็อาจจะมีสังคมที่เขาโตขึ้นมามีคนรู้จักเยอะเขาก็อาจจะอยากย้ายไปเพื่อ ที่จะได้เบรกเหมือนเราอะจะได้ไปออกไป อยู่ในสังคมอื่นที่ไม่มีใครมาจับจ้องที่ไม่มีใครมาตัดสินเขาเองก็อาจจะอยากออกไปหาสังคมที่เขา fit in ที่เขาไม่ต้องมีความพยายามมากเพราะว่าสังคมในอเมริกาเขาก็มี โมของเขาอะอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ไม่ใช่คนอเมริกันทุกคนที่จะชอบโตมากับสังคมแบบนี้ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าการย้ายออกประเทศเนี่ยมันก็คือ freedom ของเขาอะไปอยู่ประเทศไทยไม่ต้องมีใครจับจ้องเหมือนกันแล้วบางทีเขาอาจจะชอบ culture แบบไทยหลายๆคนเนี่ย ฝรั่งเนี่ยมี perspective ของเมืองไทยว่าเป็น land of smile บ้างสยามเมืองยิ้มอะเนาะคนไทยใจดีบ้างทั้งๆที่จริงๆแล้วว่าอาจจะยังไม่รู้เลยอะว่า เมืองไทยจริงๆอะเป็นยังไงเพราะตอนแรกอะพ่อแม่แฟนก็คืออยากไปเมืองไทยมาก แบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกสะใภ้เป็นคนไทยอะเนาะก็อยากจะไปเที่ยวเมืองไทยตื่นเต้นอยากไปเราไปกันเลยนะ4คนนู่นนี่นั่นแต่พอเราแจกแจงรายละเอียดจริงๆแล้วให้ฟังเนี่ยแกก็เริ่มแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าแกจะไม่ไป เพราะเราอะก็อยากจะให้ detail ของแกทั้งหมดนะก็ไม่ได้บอกว่าเออสยามเป็นเมืองยิ้มก็ใช่แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะใจดีนะหรือว่า you จะมา expect sanitary แบบ clean clean แบบอเมริกันมันก็ไม่ใช่นะ พอแกเริ่มฟังอย่างงี้แกก็เริ่มว่าเออไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือเปล่ากลัวแบบกินอาหารแล้วปวดท้องกลัวห้องน้ำกลัวรถกลัวอะไรกลัวไปหมดเลยคราวนี้ อีกอย่างหนึ่งอะก็คือจริงๆอะฝรั่งอะ เวลาเขาไปเมืองไทยหลายๆคนน่ะเขารู้สึกว่า มันก็ได้ social status สำหรับคนไทย นะเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยคนไทยอะให้ค่ากับคน ผิวขาวอะให้ค่ารู้สึกว่าเขามีเงินรู้สึกว่าเชิดชูเขามากกว่าคนไทยด้วยกันอันเนี้ยคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับนะว่าเวลาคนขาวไปเมืองไทยเนี่ยเขาเหมือนได้อภิสิทธิ์อะเรา treat เขาดีกว่าที่เรา treat คนไทยด้วยกันอะมันก็ทำใไทยอันเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนฝรั่งเนี่ยชอบไปเมืองไทยนะ เพราะว่าเขาได้รับทรีทเมนต์ที่เป็นพรีเมียม ไม่ว่าเพราะว่าเขาอยู่ที่เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่คนมีเงินไง แต่พอเขาเอาเงินเขาไปใช้ที่เมืองไทย เขาก็รู้สึกว่าเขาได้รับทรีทเมนต์ที่ดีกว่า แล้วการอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเนาะ มันแพงคนบางทีบางคนคนแก่ฝรั่งเนี่ยเห็นเขาว่า เขามี Social Security เนี่ยอะตีซะว่าเดือนละ60,000เงี้ย เดือนละ60,000อะถ้า retire ที่เนี่ยคือกินแกลบแล้วนะ แต่ถ้าไปอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้สบายๆเลยอะถึงจะไม่หรูหราอะไรมากถูกไหม ว่าเมืองไทยเนี่ยมีคนอเมริกันอยู่ประมาณ50,000คนเลยนะ driver อย่างหนึ่งอะที่ทำให้คนอเมริกันอยากอยู่ที่อื่นก็เนี่ยแหละ เรื่องข้าวของแพงบ้านโดยเฉลี่ยที่นี่ก็10กว่าล้านแล้วนะ ถ้าเขาอยู่ที่นี่เงินมันก็จมอยู่ในบ้านแล้วอะ10กว่าล้าน ค่า healthcare ที่เนี่ยก็แพงมากๆ ถึงแม้ว่าเขาจะได้ ถ้าเกิดเขา retire นะเขาก็จะได้แบบเหมือนกับ Medicare ที่มันถูกลง แต่ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะทุกคน อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ฝรั่งไปอยู่ที่เมืองไทยอะเนาะเฮ้ยเขาได้ถึงเขาจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แต่เขาแค่พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเขาได้เงินเยอะกว่าเราแล้วนะจำได้ว่าเราอะเรียนวิศวกรรมศาสตร์มาใช่ไหมพอมาทำงานได้เงินเดือน18,000แต่ฝรั่งที่มาจากต่างประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เวลาเขาไปสอนหนังสือตามพวกโรงเรียนอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเขาสตาร์ทก็คือ50,000แล้วนะ คือได้เงินทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรเฉพาะทางอะแค่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสมากกว่าคนไทยที่จะหารายได้ที่มันดี แล้วก็ cost living ที่ถูกที่ประเทศไทยได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นอะเนาะเราจะเริ่มทนอากาศหนาวไม่ไหว เวลาที่อยู่เมืองหนาวอะถ้าเราอายุเยอะขนาดตัวเอง40กว่าเนี่ย แค่โอเรกอนเนี่ยหิมะตก2-3วันเฮ้ยบางทีแบบคือมันเริ่มปวดข้อปวดอะไรแล้วนะ เพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยมันจะทำให้nerve หลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างที่จะ sensitive แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่ที่มันแบบ snow เยอะ ๆ เนี่ย โอ๊ยวันๆหนึ่ง you ต้องไป shovel snow แล้วถ้า you แก่อะมันก็เป็นงานที่หนักนะ ทีพอมี snow เนี่ยเดินลื่นล้มน้ำแข็งอะไรกระดูกกระเดี้ยวหักไป มันคนแก่เนี่ยอยู่ในเมืองหนาวมาก ๆ เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความลำบาก จะเอารถออกไปไหนทีหนึ่งอะไรทีหนึ่งมันค่อนข้างที่จะมีความลำบากคนแก่เขาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบอากาศที่หนาวเนาะเพราะฉะนั้นการไปเมืองไทยเนี่ยมันก็ช่วยเป็นการหนีหนาวไปอีกอย่างหนึ่งส่วนแบบคนที่ยังอายุไม่เยอะที่เขาชอบย้ายไปอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ลองคิดดู คนที่ยังไม่อายุไม่เยอะเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบ City Life ใช่ไหมอย อย่างเช่นพวกเมืองใหญ่ๆอะนิวยอร์ก LA แสงสีเสียงเนาะแต่ว่าคนพวกเนี้ย ถ้า ไม่มีอาชีพที่ high paying jobs ก็ต้องทำงานเยอะมากๆ ถึงจะสามารถไปอยู่ในเมือง city life แบบนิวยอร์กหรือ LA ได้ เพราะมันเป็นเมืองที่แพงมาก แต่ในขณะเดียวกันนะคนพวกนี้ไปทำงานที่เมืองไทยอยู่ที่กรุงเทพ เด็กพวกนี้สามารถ enjoy city life แบบ low cost ได้เลย แล้วก็อยู่สบายๆได้เลย คนอายุน้อยหลายๆคนเนี่ยเขาถึงอยากไปอยู่เมืองไทย offer รายได้ที่ดีให้กับเขาด้วย cost living ที่มัน ต่ำ กว่านิวยอร์กหรือ LA มากมาย แล้วหลายคนนะพอต้องทำงานเยอะๆ เพื่อแบบ keep up with the cost inflation อะไรก็ตาม แต่ที่อเมริกาเนี่ยอย่างตัวเองเนี่ยยังรู้สึกว่า เออ ถ้าเราต้องทำงานไปเยอะๆเยอะๆเพื่อเก็บเงิน เก็บเงินเพื่อจะแค่อยู่ที่นี่อะ มันก็เกิดการ burnout นะ ตัวเองก็เคย burnout ตอนที่ก่อนโควิดอะที่เราแบบทำงานเยอะๆเยอะๆขยายกิจการขยายกิจการจนมัน burnout จนเราแบบเฮ้ยเราทำไปเพื่ออะไร หลาย ๆ คนที่นี่อะเพื่อ keep up with cost rising with inflation เนี่ยก็ทำแบบนี้ พอทำแบบนี้บางทีเราก็เออ ลองคิดง่าย ๆ ดิ ถ้าไปอยู่เมืองไทยตอนนี้ขายทุกอย่างเนี่ยเรา retire ได้แล้วนะ ซึ่งบางคนเขาก็อยากจะ ไป slow life แบบนั้น อย่างถ้าเราไปอยู่แบบภาคอีสหลาย ๆ คนเนี่ยเลือกที่ไปอยู่แบบภาคอีสานที่มันค่อนข้างที่จะ slow life เพราะว่า บางทีเขาก็มีการ burnout มาจากประเทศอเมริกาเหมือนกัน จริงแล้วว่าหลาย ๆ คนอะเนาะมันก็อาจจะหาสิ่ง ที่เติมเต็มให้กับชีวิตของเรา บางทีมันอาจจะเป็นประเทศไทย บางทีมันอาจจะเป็นประเทศอเมริกา หรือว่าประเทศอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ประเทศของเรา เพื่อให้มันเติมเต็มสิ่งที่เราขาดไป บางทีเราอาจจะขาดเงิน บางทีเราอาจจะขาดความรักขาดอะไรก็แล้วแต่ มันก็ขึ้นอยู่ด้วยหลาย ๆ เหตุผล แต่ถ้าวันนี้ใคร อยากย้ายประเทศเนาะ ก็ควรที่จะหาข้อมูลให้ดีๆซะก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ บางทีสิ่งที่เรา คิดไว้ฝันไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ หลายๆคนอเมริกันหลาย ๆ คนที่ย้ายไปเมืองไทยแล้วไม่ชอบมันก็มี เพราะว่าเขาอาจจะมี expectation ที่มัน ไม่ตรง กับความเป็นจริงของเมืองไทยเนาะแต่หลาย ๆ คนที่มาอยู่ที่อเมริกาแล้วไม่ชอบก็มี เพราะว่ามันมี mismatch ของ expectation กับ reality อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะย้ายประเทศก็ควรที่จะหาข้อมูลแล้วก็คิดให้ดีๆก่อนนะคะ If you found this video helpful, hit that like button for me, share with your friends, and subscribe for more. I'll see you in the next one.
Victor.